สำหรับตัวของคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูเรื่องของการยื่นตัว ภาษี TikTok กันนะฮะภาษี TikTok นะฮะเราจะดูรายได้ยังไงนะครับ สิ่งสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก่อนเลยนะครับว่า อ่ากรณีถ้าเกิดเรามีการถามเข้ามาในลักษณะส่งข้อมูลมาอย่างนี้นะครับ โดยปกติแล้วถ้าเกิดเป็นบุคคลธรรมดา เดี๋ยวผมจะมีการแจกไฟล์คำนวณภาษีบุคคลธรรมดาให้นะฮะแต่ถ้าเกิดบริษัทเป็นบริษัทก็ควรให้ตัวของสำนักงานบัญชี อ่าเป็นคนดูแลให้นะครับ ประเด็นของ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับเนื่องจากว่ามันจะมี ภาษีกลางปีมันจะมีตั้งแต่ สี่สิบวงเล็บ ห้า นะครับถึง แปด ที่จะยื่นกลางปีนะครับแต่มันจะมีตัวที่เราต้องซีเรียสคือว่าเรื่องของ แวต นะครับกรณีถ้าเกิดรายได้พวก อ่าขายของออนไลน์เกินล้านแปดนะครับ อันนี้ต้องจด แวต นะครับ ซึ่งมันต้องไปรวมรายได้ประเภทอื่นด้วยนะครับเช่นมี อ่ารายได้เรื่องของการรับเหมาก่อสร้างนะครับหรือการให้บริการอย่างอื่นนะครับมีเงินได้จากช่องทางอื่นเนี่ยต้องมาคุยกันนะครับ ที่ยกเว้น ที่ไม่เกี่ยวกับแวตก็พวกเงินเดือนนะครับ หรือตัวของของค่าเช่าเป็นต้นนะครับอันนี้จะยกเว้นแวต แต่ถ้าเกิดเป็นประเภทอื่นนี้ต้องมาคุยเป็นรายเคสนะฮะ หากกรณีถ้าเกิดเราไม่จดแวตนะครับและ จากในตัวของรูปภาพนะครับจะเห็นว่ายอด นะครับรายได้รวมอยู่ที่สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทนะครับ แล้วก็มีค่าจัดส่งของลูกค้าก็คือ เฉพาะค่าจัดส่งที่ลูกค้าจ่ายนะครับ ก็คือห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ซึ่งถ้าเกิดมีเพิ่มเติมเรื่องของส่วนลดค่าจัดส่งจาก TikTok Shop สามหมื่นเก้าพันนี้ TikTok จะลดให้เฉพาะลูกค้า อ่าฮะ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวยอด สามหมื่นเก้าพันนะครับของ TikTok นะครับตัวนี้เดี๋ยว TikTok เขาต้องคืนให้กับให้กับเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับสามหมื่นเก้าพันตัวนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยว TikTok ต้องคืนให้เรานะฮะ ซึ่งตัวของ TikTok เขาจะออกใบเสร็จเฉพาะ ในส่วนที่ลูกค้าจ่ายให้เราและลบส่วนลดจากร้านค้านะครับ ดังนั้นถ้าเกิดในส่วนนี้ก็ห้าก็จะส่งอยู่ห้าหมื่นเจ็ดพัน สี่เก้าเก้า อันนี้ต้องต้องดูนะครับต้องไปเช็คในตัวของ Excel ไฟล์นะครับ ซึ่งในกรณีเนี้ยถ้าเกิดเราเอาตัว อ่ารายได้สองตัวนี้รวมกันนะครับ สองแสนสามหมื่น เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูนะครับ สองแสนสามหมื่นนะครับ นะครับ เดี๋ยวดูดูในตัวของไฟล์ Excel นิดนึงนะฮะ ในตัวของไฟล์ Excel อันนี้นะฮะ อ่ะผมกรอกนะครับ จะเห็นนะผมมีตัว รายได้อันนี้นะครับ อ่ะถ้าเกิดผมบวก อันนี้เราเราลองลองคำนวณเองก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวของ TikTok จะเป็นอันหนึ่งที่อ่ายังไม่ได้ข้อสรุปเหมือนตัวของ Shopee นะครับ ดังนั้นตัวเนี้ยค่าจัดส่ง อันเนี้ยถ้าเกิดเราบวกกันนะครับ ก็จะได้ สองแสนเก้าหมื่นห้าพันเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ จะเห็นว่าผมมันมีรายได้อย่างอื่นเข้าไปรวมด้วยนะอันนี้ รายได้ที่มันมีจดแวตเนี่ยช่องสี่ช่องเจ็ดกับช่องหกเนี่ยต้องระวัง นะครับ ส่วน สี่สิบวงเล็บหนึ่งถึงสี่จะไม่ได้เอามารวมคำนวณภาษีกลางปีนะฮะแต่มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องระวังคือช่องสี่สิบวงเล็บสองอันนี้นะฮะ อ่ะนี้ผมได้แหละ แล้วผมก็กรอกตัวของค่าลดหย่อนต่างๆนะครับ อันนี้ผมก็เป็น ตรงชีตนะครับ ภ.ง.ด.เก้าสี่ นี้ผมก็ลองกรอกนะครับ จะเห็นช่องสุดท้ายนะเงินบริจาคลดหย่อนภาษีนะครับ อันนี้เนื่องจากว่านะครับ ตัวเงินได้สุทธินะครับ เงินได้สุทธิก็คือรายได้ครึ่งปีนะครับ ลบค่าใช้จ่ายนะครับ ลบค่าลดหย่อนนะครับก็จะได้เหลือเงินได้สุทธิอยู่ที่ห้าหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับ ค่าลดหย่อนมันจะได้ใช้ได้แค่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับสิบเปอร์เซ็นต์ จากก้อนนี้ ดังนั้นมันก็จะใช้ได้แค่เพียง นะครับตัวนี้ก็คือจะใช้ได้สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ประมาณสักห้าพันกว่าบาท อันนี้ถ้าเกิดเรากรอกห้าพันมันได้ อันนี้ว่า สูตรคำนวณนะครับ C สี่ศูนย์ อันนี้ผมขอปรับนิดนึงนะฮะ C นะครับ C หนึ่ง แบบหนึ่ง A เรากดอันดูก่อน A สี่ศูนย์ C สี่ศูนย์ อ่าโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมปรับเป็น B นะครับ B B สี่หนึ่ง เดี๋ยวลองเรา กรอกมาก็ได้ห้าพัน ก็คือมันได้สูงสุดประมาณห้าพัน ถ้าเกิดเรากรอกหมื่นหนึ่ง มันก็จะได้ห้าพันสามร้อยนี่คือสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมแจกตัวของไฟล์นี้ให้นะครับ ดังนั้นก็คือจะสรุปนะว่าตัว ของ TikTok มันจะเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่ ในปัจจุบันมันยัง ยังไม่ยังไม่ได้เคลียร์ชัดเจนเหมือนตัวของ Shopee นะครับ หมายความว่าตัวของส่วนลด ค่าจัดส่งจาก TikTok Shop เนี่ย ถ้าเกิดทางสรรพากรบอกให้รวมนะครับอันเนี้ย อาจจะต้องเอาไปรวมด้วยนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ชัดเจนนะครับ มันจะต่างจากตัวของ Shopee ว่าเขาแยกออกมาชัดเจนเลยนะครับ ตัวใบเสร็จ นะครับ ตัวของค่าขนส่งนะครับ ในปัจจุบันที่ทำบัญชีอยู่นะครับ ก็จะเลือก เราจะไปอิงตัวของใบเสร็จที่เราได้รับมาจริงๆนะครับ ว่าเราค่าจัดส่งที่เรา คำนวณจากตัวของร้านค้าจริงๆมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งในอันเนี้ยถ้าเกิดเรา ปลอดภัยสุดก็คือต้องยื่นยอดเต็มไปก่อนนะครับ ส่วน ตอนที่เราบันทึกบัญชีในรูปแบบที่เป็นตัวของนิติบุคคลอะอาจจะต้องเอาใบเสร็จมา recheck ในก้อนนี้ด้วยนะครับ มา recheck ซึ่งปัจจุบันผมก็จะมีให้เลือกให้ทางเป็นผู้ประกอบการเลือกนะครับว่า จะเอารวมค่าขนส่งทั้งก้อนหรือเอาเฉพาะส่วนต่างนะครับ ที่มันเกิดขึ้นหลังจากค่า หักส่วนลดค่าขนส่งจากร้านค้านะครับ อันนี้ก็จะให้เลือก ก็ยังมีให้เลือกสองแบบนะครับ ในตัวของค่าขนส่ง ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าตัวของคลิปวิดีโอนี้น่าจะช่วยให้เรา วางแผนนะครับเรื่องของภาษีได้ ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ ทุกคนนะครับ เดี๋ยวสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมมีตัวของ หนังสือนะครับ เรื่องของ บัญชีภาษีตัวของ TikTok นะครับ TikTok Shop นะครับ จะมีทั้งตัวของหนังสือตัวของ อีบุ๊ก ตัวของ Facebook Coaching นะครับ ให้นะครับในราคาพิเศษนะครับ หรือใครอยากจะมาเรียนแบบเป็น private coaching ส่วนตัว สาม ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมมีราคาพิเศษให้นะครับ ก็ทักมาในตัว อ่า Facebook เพจบัญชีภาษีเชิงรุกได้ inbox มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมส่งข้อมูลให้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและพบกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ
ขายของใน TikTok ปวดหัวเรื่องบัญชีภาษีใช่ไหมครับ ไม่ต้องกังวลครับ เล่มนี้สรุปให้ทุกขั้นตอนบัญชีภาษี เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่าย
เอกสารร้านค้า TikTok ส่งสรรพากรและสำนักงานบัญชีที่คุณต้องมี สแกน คิว อาร์ Code เพื่อสั่งซื้อได้เลยครับ